ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 มิถุนายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชม เราไปชมกันใบนี้ก็เป็นแนวทาง 10 ล่าง แบบ 6 ตัว อดีตก็ผ่านแต่ก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งป่าน57 89 01 57 89 01แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ X เศษฐา เบ่งปันแนวทางคู่83 86 82 36 32 26 268 883ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ก็แนวทาง หลักหน่วย หลักหน่วย และก็แต้ม 10 หน่วย ก็จับคู่หลักหน่วย580จับคู่ด้วยแต้ม4 94 6840 95 6840นะท่านโทษที 95 6840จับคู่หลักหน่วย ด้วยแต้ม4ของรัชนก ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วินล่าง จับคู่ล่าง 1 4 7 8 9จับคู่1 4 1 7 1 8 1 9 1 6 8 4 8 9 8 8 8 7 1 4 1 8 9 4 9 9 9 8 9 7 1 4 4 1 7 4 4 7ชอบ1 4 9 4 8 4เน้นชุดเดียว1 4ต่อไปครับผมใบนี้ ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่2ตัวเด่น5รอง7 50 54 56 58 59 70 72 73 75 76การ55 77 51 53 78ต่อไปครับผมใบนี้เทพบันลือสุขขั้นเทพ เบ่งปันทันเด่นล่าง5กับ6คู่51 56 57 61 67 50 58 60 68เทพบันลือสุขขั้นเทพ ต่อไปครับผมใบนี้บนดินแผ่นฟ้า ก็แบ่งปันวิ่งล่าง2ตัว4กับ5 4กับ5ก็แนวทางที่แล้ว8 9แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4กับ5ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันแนวทาง รวมชูน มณีราศีกรกฎ ก็แบ่งปันชูนคู่64ชูนคู่64ชูนคู่64คู่เดียวนะ ชวนคู่64คู่เดียว ต่อไปกระผมใบนี้ปุริน เบ่งปันแนวทาง3สูตร3สูตร สูตรที่1 1 2 3สูตรที่2 5 6 7สูตรที่3 9 0 1จับ ชุด169 269 369 179 279 361ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะแนวทางหลักร้อย 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8แนวทางหลักร้อย7ตัว แนวทางหลักร้อย7ตัว อดีตที่แล้วผ่าน3ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง2สูตร รวมชุด2ตัว ล่าง X ไทยไทย ในท่านใหม่นี้ครับ41 42 43 51 52 53แบ่งปัน6คู่ แบ่งปัน6คู่ให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางครบบุญกับตัน7 8 9 3 4 1 7 8 9 3 4 1กระเบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปัน แนวทางบนล่าง อ.พี 71 74 91 94 48 58 68 98 นะ8ชุด แบ่งปัน8ชุดท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันทานคู่ล่าง 71 72 75 17 27 57 แบ่งปัน6คู่ ต่อไปครับใบนี้กุ้งดับหลักร้อย ดับ3ดับ1ดับ3ดับ1อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วดับพัน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ3ดับ1ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันทันหลักร้อยชน4สูตร สูตรที่1ที่2ที่3ที่4ชน2ชน4ชน2ชน4ชน2ตัว ท่านผู้ชม ชน2ชน4อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้10ล่าง 0 1 5 6 7 8 0 1 5 6 7 8 10ล่าง แนวทาง10ล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันทางหลักหน่วยล่างแบบ3ตัว 639 639 อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน639 3ตัว แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม